สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ตุ๊กอีกครั้งนะคะ กับรายการเซลล์มาช่วยขายรถค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กมีหนึ่งคันนะคะ อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ซื้อเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่จะนำเสนอกันวันนี้คือเจ้า HONDA Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปสุด จี เค ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เพิ่งเข้ามารู้สึกจะหนึ่งอาทิตย์ได้มั้งนะ พอดีนะคะ เพิ่งจะล้างทำความสะอาดภายนอกภายในเพิ่งเสร็จนะคะ เลยอยากจะให้ผู้ชมนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของทางตุ๊กและรายการเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ได้รับชมก่อนใครนะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นประวัติป้ายแดงมือเดียวนะคะ ไมล์แท้ใช้น้อยนะคะ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเองนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ห้าหมื่น กิโลจริงๆ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรถคันนี้นะคะ สวยอย่างที่ตุ๊กแจ้งเอาไว้ไหม เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สำหรับเจ้านะคะรถคันนี้นะคะ HONDA Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี เน้นนะคะ เอส วี ตัวท็อปสุดนะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังตัวแรกของโฉม จี เค เลยนะ เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัดด้วยเส้นนะคะ โครเมียมนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับชายด้านล่างนะคะพร้อมกับไฟตัดหมอกเนาะติดมากับตัวรถนะคะ แท้เดิมโรงงานนะคะ ตรงตามคอนเซปต์ออปชั่น เอส วี ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านข้างนะคะ เอส วี เอส วี มาพร้อมกับอะไร เอส วี ก็ต้องมาพร้อมกับแม็กแท้โรงงานนะคะ เป็นลายนี้เลย เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ คุณผู้ชม เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ สิบหก ยางนะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางเพิ่งจะเปลี่ยนมาก่อนขายนะ เป็นยางแบบปีที่แล้วอะ ยาง เอาง่ายว่าใช้ยังไม่ถึงปีเลยนะ คือลูกค้าคันนี้ ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเพิ่มเลยนะ เหมือนได้ของแถมไปเลยนะตัวนี้ เป็นยางมิชลินอย่างดีนะคะ คันนี้นะคะ มาดูทางด้านข้างนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ มันจะวิบวับวิบวับวิบวับเวลาเรากดไฟเลี้ยวนะคะ เช่นเดิมนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันกันศาสตร์ทั้งสี่บานเลยค่ะ ข้างในเรามาดูกัน ว่าสวยจริงอย่างที่ตุ๊กโฆษณาไว้ไหมเอ่ยนะคะ ภายในนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกลมนะคะ เรียงตัวสวยงาม ไม่ชนไม่คว่ำไม่ไฟไหม้น้ำท่วม และก็ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่ใช่ว่ามีปัจจัยอะไรหรอกที่แบบอยากจะรีวิวตัวเล็กอ่ะคือตอนนี้เจ็บใจมากเลยอ่ะน้ำมันปาไปลิตรละสามสิบสามบาทเนี่ย ตอนนี้คนก็เริ่มมองหา อี ยี่สิบ อี ยี่สิบ ก็แพงอยู่นะลิตรละสามเอ็ดเพราะพี่ตุ๊กใช้รถจริงอ่ะเพิ่งเติมไปเมื่อวานเอง ตอนนี้คันนี้มันสามารถเติม อี แปดห้า ได้อาจจะ save เงินในกระเป๋าของลูกค้าได้บางคนเลยนะ อ่ะเช่นเดิมนะคะดูนะคะเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมสวยงามนะคะ สะอาดสะอาดเลยนะดูฝ้าเพดานนะคะยังกรอบๆแข็งๆอยู่เลย คันนี้ประวัติใช้น้อยจริงๆนะดูจากภายในได้เลยนะ ดูหัวน็อตได้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยยังมีรอย คิว ซี จากโรงงานอยู่เลยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเห็นไหม สวยจริงสวยจริงเห็นปะคันนี้นะคะตกแต่งมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามโคมไฟยังสวยงามอยู่เลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะน้ำเข้าในโคมนะไม่มีนะคันนี้ไม่มี สวยมากสวยมากจริงๆรถนี่ผิวพรรณดีมากเลยอ่ะแทบไม่มีริ้วรอยเลยสวยนะคะส่งเข้าประกวดเช่นกันนะคะ มาดูทางด้านบานท้ายนิดนึงนะคะก็เป็นอ่า ดูที่หัวน็อตนะคะ ยังไม่เคยถูกขันถูกไขเลย ใครหาแจ๊สอยู่นะคันนี้เป็นช้อยทางเลือกหนึ่งนะที่ตุ๊กบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมาดูทางด้านภายในค่ะอุปกรณ์นะคะแม่แรงประแจนะคะหัวน็อตนะคะอยู่ครบนะคะสายจูงลากของแถมจากป้ายแดงมาก็ยังมีอยู่นะคะ เห็นไหมคะหลุมยางอะไหล่ ครบเลยค่ะ เหมือนไม่เคยแตะพื้นเลยนะยางอะไหล่ใหม่จริงๆอ่ามาพร้อมกับถาดปูรองท้ายนะคะไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยคันนี้นะคะมีครบเลยนะคะ เดี๋ยวทางด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ปะรถสวยทุกจุดเลย จุดรับสัญญาณนะคะเป็นแบบตัวคีบปลาฉลามเนาะไม่ใช่เป็นเสารับสัญญาณนะ มาดูขอบทางด้านในกันเห็นไหมคะ รูกลมเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวสวยงามเลยค่ะ จริงๆ Honda Jazz อ่ะก็มีหลายค่ายนะเขาเอามารีวิวกันเนาะ พี่ตุ๊กก็ไม่รู้ว่า คือ จะโชว์ความอะไรดีงั้นโชว์ความสดความสวยแล้วกันนะ คือหลายๆคนที่มองหารุ่นนี้อยู่อาจจะศึกษาข้อมูลมามาประมาณนึงแล้วแหละพี่ตุ๊กว่านะ แต่คันนี้น่าใช้จริงๆค่ะลูกค้า ราคาสัมผัสได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมทางด้านห้องเครื่องกันค่ะ อันน่า เห็นเป็นเครื่องพันห้านี่ ไม่ได้จิ๋วอย่างที่คิดนะคะ สามารถขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นดอยได้เนาะเป็นรถที่กำลังค่อนข้างดีเลยนะ บอกเลยนะคะ ไม่อืดนะคะ เป็นรถที่แรงเร็วนะคะ เหมาะขวัญใจวัยรุ่นมาก ของเล่นของแต่งนี่เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนหรือเจแปนนะคะ จะเอาแท้เอาเทียมมีครบมากค่ะ แต่ขับดีจริงๆ จะบรรทุกคนก็ได้นะคะ จะบรรทุกของก็เยี่ยมเลยนะ เครื่องคันนี้นะคะเป็น iVTEC นะคะ เป็นเครื่อง VTEC แล้วเนาะ เป็น VTEC เครื่องพันห้าประหยัดน้ำมันสุดๆ บางคนนะคะอยู่ในกลุ่มอะในขับของ Honda Jazz เนาะ พี่ตุ๊กอาจจะคุยลึกนิดนึงเพราะว่าพี่เองก็ใช้ Jazz เช่นกันนะคะ แต่พี่ใช้โฉมแรกเนาะ ทุกวันนี้พี่ยังขายไม่ลงนะ ตัดใจไม่ลงจาก Honda Jazz จริงๆ เพราะเป็นรถที่ โอ้โห พี่สายช้อปปิ้งอะเนาะ สายบรรทุกแบบบ้า บ้าซื้อบ้าขนอะ มันสามารถใส่อะไรก็ได้อะขนได้มากสุดคืออะไรรู้ป่ะ ไม่ได้ว่านะ พี่เคยเอาไปแบกเครื่องซักผ้ามา มันใส่ได้จริง พูดแล้วก็อายนะ เอาจริงๆ แต่พี่แบกได้จริงๆจริงตัวเอง แล้วก็บอกเลยว่าอะไหล่ทุกตัวซ่อมง่ายมาก ไม่ว่าจะอู่ไหนนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์นะตัวเอง จะเข้าที่อู่อะไรก็ได้อะซ่อมได้หมดอะอะไหล่ก็หาซื้อได้ง่ายมาก ไม่ว่าบ้านคุณจะอยู่แห่งหนใดของประเทศไทย พี่มั่นใจว่าได้ตัวนี้ไปอะไม่ผิดหวังแน่นอน เอามาดูกันที่โหเราก็คุยกันยาวเนาะ เราเรามาดูกันที่หัวน็อตนิดนึงนะคะ ที่ฝากระโปรงทางด้านหน้านะ เดิมๆเลยค่ะ รอย คิว ซี นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ เครื่องยนต์ก็ยังทำงานได้ smooth และเสถียรนะคะ มันสภาพป้ายแดงจริงนะ มันมันใหม่มากเลยนะ เครื่องอันนี้ ฝาหม้อน้ำก็ยังดีอยู่เนาะ แล้วก็ท่อยางอะไรต่างๆ ก็ยังสวยใหม่อยู่เลยอะค่ะ มาดูกันที่ขอบตรงนี้นะคะ ก็ยังสวยคมนะคะ ตรงแก้มรถอะค่ะ รถไม่เคยชนหน้ามานะ ไม่รู้จะรีวิวอะไรดีอะอยากจะบอกว่าคันนี้มันสวยจริงๆอะ จริงๆแจ๊สที่ร้านของ ที เค Good Car นะคะ ก็มีสต็อกอยู่หลายคันเนาะ ชอบโฉมไหนนะคะ ก็ลองมาเลือกมาชมกันนะ ย้ำอีกทีนะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำนะคะ แล้วก็รถไม่เคยมีประวัติดมแก๊สมา รถทุกคันนะคะ มีเล่มพร้อมโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะโอนไม่ได้นะคะ สามารถโอนได้จริงถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หากโอนไม่ได้ทางเรายินดีซื้อคืนนะคะ พร้อมค่าเสียเวลา ภายในด้านรถเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ โอ้โห เห็นคันเล็กๆ แต่ห้องโดยสารไม่เล็กเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นย่อยเป็นตัว เอส วี นะคะ ภายในนะคะ เป็นตัวเบาะหนังมานะ ทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้า เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ วัสดุดีมากๆเลยบอกเลยนะคะ แต่มันไม่ใช่ไฟฟ้านะ ต่อให้เป็นตัวท็อป แต่ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ส่วนใหญ่ Honda จะไม่ทำ ไม่ทำใส่ไฟฟ้ามาให้เนาะ อ่ะเรามาดูในทางด้านคอนโซลเช่นกันนะคะ คันนี้เช่นกันค่ะ เป็นตัวท็อปนะคะ มี Airbag เอ บี เอส แน่นอนค่ะ คอนโซลนะคะยังสวยสะอาดนะคะ มาดูทางด้านเกะหน้านิดนึงนะคะ เกะหน้าก็ยังปิดแบบแน่นๆน่ะ คือขับไปไม่มีเสียงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สลักมันหลวมหรืออะไร อันนี้คันนี้ไม่มีนะ คันนี้คือแบบ แน่นๆเลยค่ะลูกค้า มาชมกันทางด้านนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ เดิมๆนะคะ รถคันนี้ไม่เคยดัดแปลงสภาพนะคะสำหรับบางคนเห็นแบบว่า ถ้าเป็นแจ๊สมือสองอ่ะ เจ้าของเก่าส่วนใหญ่มักจะแต่งมักจะอะไรกันใช่ไหมแต่คันนี้บอกก่อนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใช้นะคะ ก็คือตัดในเรื่องความที่กังวลใจไปได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ จะตัดจะแปลงจะไม่เดิมจากโรงงานอันนี้ไม่ใช่นะคะ คันนี้คือเดิมๆซิงๆจากโรงงานเลยค่ะ มาดูทางด้านแอร์นิดนึงนะคะ ระบบปรับอากาศทำความเย็นนะคะ เป็นระบบดิจิตอลนะคะ สามารถปรับอุณหภูมินะคะ ปรับออโต้ก็ได้นะคะ เลือกเอาค่ะ ชอบร้อนชอบเย็นชอบหนาวก็ปรับเอาเลย เลือกอุณหภูมิมาเลย มาทางด้านเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงนิดนึงนะคะ เป็นระบบจอทัชสกรีน Android นะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แผ่น ซี ดี ยังใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีเชื่อมต่อ iPod นะคะ Bluetooth นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ หรือ ยู เอส บี คือเอาง่ายๆว่ารองรับระบบ Entertainment ทุกอย่างนะคะ มาพร้อมกับ กล้องถอยนะคะ กล้องถอยปึ๊บปึ๊บมองได้สามมิติเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มเลย ถ้าซื้อตัวท็อปบอกแล้วว่ามันท็อปสุดจริงๆ รถคันนี้นะคะ เป็นกุญแจระบบ keyless นะคะ คือไม่ต้องไขแล้วเนาะเหมือนรุ่นเก่านะคะ ไมล์คันนี้นะคะ วิ่งมาแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เนาะคันนี้ มาพร้อมกับพวงมาลัย Paddle Shift นะคะ สามารถเร่ง speed ความเร็วได้เลยนี่นะคะ อยากจะเร่งแซงให้ได้ดั่งใจก็สามารถกดได้เลยค่ะ มี Cruise Control นะคะ มีพวงมาลัย Paddle Shift นะคะ โอ้โห มันใส่สเปคมาให้ค่อนข้างเต็มในราคาที่แบบสัมผัสได้จริงๆนะ เช่นกันค่ะ ระบบพับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เดี๋ยวด้านหลังเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหลังจะพิเศษนิดนึงนะคะ มันก็จะมีความคล้ายกับ ภายในมันจะมีความคล้ายกับซิตี้นะ แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคือเบาะหลังมันสามารถพับได้ เนื่องจากว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์เนาะตัวเอง มันสามารถพับปรับเบาะได้นะคะ แต่ถามว่าเวลาเราเราพับขึ้นเนี่ยแล้วเรานั่งเนี่ย สามารถนั่งได้สามคนสบายๆเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าสองคนเบียดนะคะสามคนไม่ไม่เบียดแน่นอนนั่งได้สบายๆ แล้วห้องโดยสารเขาอะค่ะ มันดูไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่อึดอัดนะทัศนวิสัยดีนะคะ หลังคายังมีพื้นที่นะคะ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีปรับเบาะกันนิดนึงนะคะ ว่ามันกว้างขนของบรรทุกได้อย่างที่พี่ตุ๊กเปยไว้หรือเปล่านะคะ มาชมกัน สำหรับใครสายช็อปนะคะ บ้าช็อปแบบพี่ตุ๊กนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ ที่ต้องใช้แจ๊สนะคะ ถามว่าจริงๆจะต้องใช้กระบะก็ได้นะ แต่มันไม่ได้อยากแบบ แบบทรงแบบขับกระบะอย่างนั้นน่ะ แจ๊สนี่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์อ่ะใครใช้พี่มั่นใจนะ คนขายเนี่ยมักจะขายกันไม่ลงจริง ตอนนี้พี่ไม่รู้นะข่าวว่าป้ายแดงอ่ะตกลงคุณจะผลิตหรือไม่ผลิตอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะแต่ที่แน่ๆพี่มีของตัวนี้ไว้ไว้ขายให้กับคุณผู้ชมแน่นอน คือทางเราไม่มีขายอยู่แล้วค่ะ Honda Jazz อ่ะแต่ว่าแล้วแต่รอบแล้วแต่จังหวะเนาะแต่คันนี้ไม่อยากให้พลาดนะ สวยจริงๆค่ะ ดูห้องโดยสารดีแบบไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นบุหรี่นะคือบอกอย่างที่บอกค่ะผู้ใหญ่ใช้คันนี้เนี้ยบมากจริง เอาไปปั้นไปแต่งต่อนี่แบบหล่อแน่นอนพี่ตุ๊กบอกเลย เห็นไหมคะเวลาพับเบาะมาแล้ว ห้องค่อนข้างกว้างเลยมีพื้นที่สเปซเยอะแยะ ใครที่สายเป็นแม่ค้าออนไลน์นี้ก็เหมาะนะจริงๆสามารถบรรทุกของได้เยอะเลยค่ะเวลาพับขึ้นก็ไม่ยากค่ะขึ้นง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์หรือการออกรถเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันทางด้านหน้าค่ะสำหรับรถนะคะ Honda นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด นะคะโฉม จี เค คันนี้นะคะคันนี้นะคะขออนุญาตนะคะเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสามารถผ่อนได้ยาวนะคะถึง แปดสิบสี่ งวดเฉลี่ยประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะดอกเบี้ยไม่แพงนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้านะคะเงื่อนไขอยากจัดไฟแนนซ์นะคะของเรานะคะรองรับทุกสถาบันการเงินเลยนะคะใครไม่มีเราก็มีเช่นกันนะคะอยากจะจัดกับไฟแนนซ์อะไรก็สามารถแจ้งกับทางพี่ตุ๊กหรือทีมงานของ ที เค Good Car ได้เลยนะคะไม่ว่าลูกค้านะคะจะประวัติใสนะคะอายุงานน้อยนะคะรับเป็นเงินสดนะคะบัญชีไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยเดินนะคะหรือเพิ่งจดทะเบียนบริษัทมาใหม่ๆหรือว่าลูกค้ามีภาระเยอะนะคะก็สามารถออกได้จริงนะติดปัญหาเรื่องคนค้ำหาไม่ได้นะคะก็ปรึกษาเราได้นะสามารถออกได้จริงเช่นกันนะคะอ่าหรือว่าจะทำอาชีพอิสระเช่น ไลน์ แมน Food Delivery นะคะวิ่ง Grab วิ่ง Lalamove นะคะหรือว่าวิ่งไรเดอร์อะไรต่างๆนะคะไอ้ที่พี่พี่ตุ๊กพูดมานี่คือออกได้จริงๆนะมีรีวิวยืนยันนะคะว่าสามารถทำออกได้จริงมาแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะเลี้ยงแพะเลี้ยงม้าเลี้ยงหมูเลี้ยงแมวนะคะก็สามารถออกได้จริงเช่นกันคืออาชีพแปลกๆมาเหอะพี่ตุ๊กชอบนะพี่ตุ๊กก็สามแต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ท้าทายนะพี่ก็สามารถการันตีได้จริงนะว่าออกได้จริงทุกอาชีพจริงๆนะคะใครที่เคยมีประวัติแผลเก่านะคะเช่นล่าช้านะคะไม่ว่าล่าช้าเรื่องอะไรก็สามารถปรึกษากันก่อนได้นะจริงๆก็มีปัญหาเรื่องการออกรถหรืออะไรหรือใครจัดให้ไม่ผ่านนะอยากให้โทรมาหาพี่ตุ๊กก่อนนะขอเป็นคนแรกนะสำหรับเรานะคะ ที เค Good Car นะคะตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะฝั่งขาเข้านะคะก่อนถึงครัวเจ๊ง้อนะคะเยื้องๆกับเดอะพาซิโอปาร์คกาญจนาภิเษกนะคะของเรามีเพียงสาขาเดียวสำนักงานใหญ่นะคะตั้ง stand alone นะคะมีรถอยู่ประมาณ สองร้อย ถึงถึง สามร้อย คันนะคะ มาขายนะคะ เป็นรถมือสองสภาพป้ายแดงเกรด A สวยๆนะคะ สวยๆเป็นรถบ้านแท้เลยนะคะ การันตีนะคะ รถทุกคันของเรานะคะ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำมาขายลูกค้าแน่นอนนะคะ รถทุกคันนะคะ สามารถการันตีเช็คศูนย์ได้นะคะค่ะ หากใครสนใจนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านนะคะ สามารถติดต่อ contact นะคะ มาหาตุ๊กนะคะ หรือทีมงานเซลล์ ที เค Good Car ทุกท่านนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการ support นะคะ อัดวิดีโอนะคะ หรือว่าจะเป็นวิดีโอคอลคุยกับเซลล์หรือว่าขอดูชมรถนะคะ ที่อยู่ที่หน้างาน หรือว่าใครแบบเชื่อมั่นและศรัทธาใน ที เค นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาหารถแล้วแบบเรามีออเดอร์ในใจนะคะ ว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะ เป็นรถพิเศษหรืออะไรนะคะ สามารถทำจองมานะ เราจัดสรรหารถให้ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ อยู่บ้านนะคะก็นัดเซ็นได้นะ ผลผ่านไฟแนนซ์นะคะ มีบริการไปส่งรถถึงบ้านท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วไทยนะคะ เรามีบริการจัดส่งกันอยู่ทุกวันนะคะ หากวันนี้นะคะมีใครติดปัญหาทางด้านอะไรนะคะ สามารถติดต่อกับเซลล์ตุ๊กหรือทีมงาน ที เค Good Car ได้เลยทุกท่านนะคะ มาตามที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หรือคนละหนึ่งแชร์ หรือช่วยกด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะคะ ติดตามรถใหม่ๆดีๆนะคะ ได้เห็นก่อนใครนะคะ กับช่องรายการนะคะ เซลล์มาช่วยขายรถ ที เค Good Car ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.